วันที่ 26 กันยายน ที่วัดสล่างโศก ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านำโดยนายสุนทร ปานแสงทอง อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมครอบครัวอัศวเหมและคนใกล้ชิด ได้ร่วมกันจัดทำบุญเลี้ยงพระเพลจำนวน 9 รูป เนื่องในวันเกิดครบรอบ 90 ปี นายวัฒนา อัศวเหม อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงจังหวัดสมุทรปราการ โดยในงานได้จัดให้มีการทำบุญเลี้ยงพระแบบโต๊ะจีน โดยมีนางสาววราพร อัศวเหม อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย และนายอัครวัฒน์ อัศวเหม นายต่อศักดิ์ อัศวเหม อดีต สส.สมุทรปราการ นายวรพร อัศวเหม อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู พร้อมเหล่านักการเมืองระดับท้องถิ่นและระดับชาติ ในนามกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า เดินทางเข้าร่วมงานจำนวนหลายร้อยคน หลังจากพระสงฆ์ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้ว ได้ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่มาร่วมงาน จากนั้นคณะเจ้าภาพได้เชิญนายโฆสิต สงวนสัตย์ ประธานสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ นายจักรกฤษ ยั่งยืน ประธานสภาเทศบาลตำบลบางเมือง นายอำนวย บุญลิ้ว นายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ นายวชิรเชษฐ์ รุ่งธนวัฒน์วงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์ นางสาววันดี เชยนาค นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางบ่อ นายชาตรี อ่วมสะอาด นายก อบต. นาเกลือ นายรงค์ พุ่มเจริญ อดีตนายก อบต. นาเกลือ นายสุชาติ เทพนมรัตน์ ตัวแทนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลัดหลวง พร้อมครอบครัวอัศวเหม และคนใกล้ชิด ได้ร่วมกันถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ โดยในงานมีบรรดานักการเมืองท้องถิ่น และนักการเมืองระดับชาติหลายแห่ง รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนภายในจังหวัด เดินทางเข้าร่วมจำนวนหลายร้อยคน โดยการทำบุญเลี้ยงพระครบรอบวันเกิดนายวัฒนา อัศวเหมในครั้งนี้ กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ได้จัดกันแบบเรียบง่ายเป็นงานประจำทุกปี เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี และเป็นความผูกพัน สมัยที่นายวัฒนา อัศวเหม เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง ได้พัฒนาจังหวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่อง